ບັນຍາກາດລ່າສຸດຢູ່ທີ່ປະຕູໄຊເດີ້ນີ້ເດີ້ ເນາະ ຄົນມາເລາະຫຼິ້ນເນາະ ຕອນຫົວແລງ ແບບນີ້ແຫຼະແຕ່ລະມື້ນະ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍ ອ່າ ເປັນຄົນລາວເຮົາເອງມາສ່ວນຫຼາຍນະ ບໍ່ມີບ່ອນໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວก็มานี่แหละประตูไชตอนหัวแลงเนาะ มายามใดก็งามยามนั้นประตูไชนี่ ผู้คนเขาเจ้าก็เปลี่ยนกันมาเนาะ ส่วนน้อยดอกสิได้มาทุกมื้อเนาะ มีแต่มีโอกาสก็มา บางเทื่อเด็กน้อยเขาเจ้าบ่อยากบ่อยากมาซ้ำ ชวนว่า เอ้า ลงหลิ้นประตูไชเบิ่งน้ำพุบ่ บ่เพิ่นว่า <laughs> เขาเจ้าเห็นตลอด เขาเจ้าก็บ่อยากเบิ่งปานใด แต่ว่าคนเขตอื่นเนาะ เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็อยากเบิ่งเดะ อืม ยามมีกิจกรรม ยามมีบุญนี่ก็อยู่จุดนี้ถือว่าคักหลายเนาะ เป็นต้นแม่นช่วงเขาเจ้ามักเฮ็ดบุญนั่นน่ะ เคาต์ดาวน์อยู่นี่เนาะ นับถอยหลังจากปีเก่าต้อนรับปีใหม่หั้นนะ มาเฮ็ดบุญอยู่นี่ โอ้ คักคัก มีกิจกรรมฟ้อน จูดพลุเนาะ มื้อ มื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มื้อเคาต์ดาวน์นะ เคาต์ดาวน์ เคาต์ดาวน์นับถอยหลังว่าซั่นซะ นับถอยหลังสู่ปีใหม่ เออ มื้อนั้นแหละแม่นม่วนแล้วคักละ เบิ่งยามใดก็งามประตูไชนี่ ถ้าว่าเบิ่งมุมนี้ก็คือเราປິ່ນมาทางอันน่ะห้องการเนาะ สำนักงานนายก คนบ่หลาย แต่ละมื้อก็ประมาณนี้แหละคนน่ะ ผลัดเปลี่ยนกันมา ไผสะดวกมื้อใดก็มาเนาะ นอกจากจุดนี้ก็สิมี อั่น บริเวณแคมป์ของหั้นเนาะ ตลาดกลางคืนแคมป์ของ ขายเครื่องนุ่ง แล้วก็มีเครื่องเล่นของเด็กน้อยจุดนั้นน่ะ อยู่นี่แถวนี้ก็จะบ่ให้ขายเครื่อง ช่วงหนึ่งเนาะเห็นเขาเจ้าขายเครื่องแคมทางอยู่นี่นะ นี่แถวนี้ เดี๋ยวนี้มีตำรวจมายามแหละบ่ได้ขายแล้ว ฟังเพลงแหละออนซอน มานี่นะ ออนซอนเสียงเพลง เดี๋ยวสิพาย่างไปทางอันน่ะ ถนนลานสร้าง พาย่างมาทางถนนลานสร้างเราเมืองเนาะ บางมื้อไอ้ นักท่องเที่ยวเนาะเขาเจ้าจะมาตอนกลางเว้นได้ รถทัวร์มาหลายๆนะ นี่คนจีนนะนี่ นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมาหลายๆช่วง หัวแลงเนาะตอนสามโมงสี่โมง แต่ว่าช่วงนั้นน่ะน้ำพุมันจะบ่งาม น้ำพุจะบ่เป็นบ่มีแสงไฟแบบนี้เนาะ มันจะเขาเจ้าจะเปิดอยู่น้ำพุเนาะแต่ว่าบ่มีแสงไฟงามแบบนี้ ต่างประเทศ ตามความคิดเฮาเนาะบางทีเห็น เห็นน่ะนะนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขาเจ้าจูงรถถีบมาแบบฝรั่งคนนั้นล่ะ ยามแล้วมาบอกว่าอ๋อบ่เอารถถีบเข้ามาบ่ได้ว่าซั่น เขาก็บ่ได้ขี่นะเขาจูงมานี่เนาะ แต่ว่าจอดรถถีบเขาก็ยันมันเสียเด้ ตามความคิดเฮานี่ก็คือ ธรรมดาก็จูงเข้ามาได้รถถีบ เนาะแบบเขาเจ้าบ่ได้มาประจำเด้ ย่างผ่านซื่อๆเนาะ จูงไปนำยันมันเสีย ถ้ามาขี่หัดกายแล้วเออ ยันตำคนก็เออ ก็แม่น เอามาบ่ได้นั่นน่ะนะอันนั้นแล้วเขาก็จูงเด้ จูงย้อนว่าย้านมันเสียซื่อเนาะ คือบางคนเขาเจ้ามาเที่ยวเขาเจ้าก็ ขี่รถถีบเที่ยวหั้นนะ มันก็แบบ ค่อยไปเนาะ มันก็ไปไปได้ไวกว่าย่าง ขี่รถถีบก็ คักหน่อยหนึ่ง ขี่รถถีบเที่ยวไปแล้วก็ ชมบ้านชมเมืองไปนำ บางคนก็อยากมักแนวนั้นเนาะต่างประเทศ บางเทื่อเขาเจ้าขี่ไกลเลยได้รถถีบอะ คือบางเทื่อเราเดินทางไปตามเส้นทางถนน สิบสามบ่ว่าสิเป็นเหนือหรือว่าใต้เนาะ เห็นเขาเจ้าขี่รถถีบ เดินทางไกลแบบไปเที่ยวข้ามแขวงเลยนะ บางเทื่อก็ขี่แบบทั่วประเทศเลย ไปแบบบ่ฟ้าวนะ แต่ว่าขี่รถถีบท่องเที่ยวนี่ ไปเรื่อยๆเนาะค่ำไสก็นอนเมื่อยก็พักซี้นะ เป็นคนที่ว่าแบบเที่ยวแบบใจเย็นๆนะ บ่ได้ฟ้าวไปฟ้าวกลับแบบเที่ยวแบบใช้ชีวิตแบบ slow life <laughs> พามาเบิ่งทางถนนลาดช้างเบิ่ง ว้ายว้ายฟ้าวไปไสเจ้า ตำกันดู๋เดะช่วงนี้เห็นข่าว รถ รถหลายเดี๋ยวนี้นะ เวียงจันทน์นี่รถหลายแล้วก็บางคนก็บ่เคารพกฎจราจรเนาะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ บางเทื่อตำหน้าต่อหน้าเลย อันตราย ถนนล้านช้าง ยามแลง โอ้ แนมไปไกลๆเห็นหอคำ อืม สี่โมงฮอดหกโมงรถหลาย กำลังเลิกเวียกเลิกโรงเรียน เจ็ดโมงนี่ก็บางๆแหน่แล้วนี่ กลับบ้านกลับช่องหลายเติบแล้ว การสัญจรในเมืองนี่เราผัดมักขี่รถจักรหลายกว่า รถถีบมันติด โอ้ย ต่างประเทศบ่ หรือมารับจ่าย อยู่จุดสวนสาธารณะข้างประตูชัยด้านนั้นเนาะ สมมุติว่าเพิ่นเปิดให้ขายเครื่องเนาะ คนแฮ่งจะมาหลิ้นหลายเดะ เพราะว่าจุดนี้มันมี อั่น แลนด์มาร์กนี่เนาะ มีประตูชัยนี้ เราสมมุติซื่อซื่อเดะ เราบ่ได้เว้าว่าเพิ่นบ่ขายแล้วมันบ่ดี หรือว่าเพิ่นให้ขายแล้วมันดีจั่งใด สมมุตินะ สมมุติ สมมุติ สมมุติว่ามันเกิดขึ้นแบบนั้นน่ะนะ มันจะเป็นแนวใดนะ ความหมายน่ะ อ่า สมมุติว่าเพิ่นเปิด เปิดเป็นตลาดกลางคืนหยังหั้นนะ แต่ว่าขายเครื่องกินบ่ หรือว่าอิหยังต่างต่างเนาะ คนจะมาหลิ้นมาเที่ยวหลายแล้วก็ ก็เฮ็ดให้คนมีรายได้เนาะ เฮ็ดให้คนมีรายได้แล้วก็บรรยากาศใจกลางเมืองมันก็มีบรรยากาศครึกครื้น อือ เดี๋ยวนี้ตลาดกลางคืนเพิ่นไปจัดอยู่แคมป์ของหั้น กับส่วนหลายเขาเจ้ามักไปจัดอยู่ตามห้างต่างต่างเนาะ ไอเต็ก พาร์คซัน หน้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ซี้นะ มักไปจัดอยู่จุดนั้น อยู่แถวนี้เพิ่นจะจัดเฉพาะช่วงเวลามีเทศกาลซื่อๆเนาะ แต่ว่าเวลาปกติแล้วบ่ได้จัด โอ้ เบิ่งมุมนี้ก็งามเดะนี่นี่ ย่างผ่านประตูแล้วก็เห็นน้ำพุเนาะ อืม พาลูกพาหลานมาหลิ้นมาเที่ยว เห็นร้านหนึ่งอยู่หั้นสิแม่นร้านกาแฟบ่ ไปต่างแขวงนี่ เอฟ ซี เราบ่มักเบิ่งเนาะ พาไปเที่ยวฮอดสะหวันนะเขต เบิ่งบ่อนบ่เคยเห็นบ่เคยเบิ่งก็ถือว่าวิวบ่ดีปานใดเนาะ ถ้าว่าถ่ายในเวียงจันทน์นี่คือว่า มีคนเบิ่งหลายแหน่ เนาะ นักท่องเที่ยวเกาหลีบ่ เกาหลีหรือจีน อยู่โดนไปก็เวียงจันทน์ก็ส่ำบ้านแล้ว นะ จากไปหนึ่งอาทิตย์ รู้สึก รู้สึกว่า คิดฮอดเดะ บ่แม่นบ้านเกิดอยู่แต่ว่าเรามาอยู่เฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ รู้สึกคิดฮอดคือกัน คนบ่หลายปานใดมื้อนี้ นะ อากาศดีเด้อช่วงนี้ประเทศลาวนี่ ฝนตกแล้วก็มันล้างขี้ฝุ่นลงมาเนาะ บ่มีขี้ฝุ่นหลายตามอากาศก็ถือว่า ถ้าว่าไปเที่ยวตามธรรมชาติเนาะ ทางวังเวียง ทางหลวงพระบาง หรือว่า บ่อนต่างๆเนาะ เมืองเฟืองบ่ เราจะแนมเห็นแบบ ภูผาป่าไม้ บรรยากาศเนาะ ชัดเจน ที่จริงน้ำพุมี สองบ่อนเดะ อยู่น้ำพุหั้นก็จุดหนึ่งเนาะ อยู่จุดประตูชัยนี่ก็จุดหนึ่ง